วัสดีครับ อยู่ผมเองสนิทกันเอิร์ธวันนี้ผมจะ ไม่เปิดหน้านะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมานั่งทำคลิปแบบนี้บ่อยขึ้น นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะไม่แบบ พูดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมอะขี้เกียจนั่นแหละครับ วันนี้เราก็จะมาบอกว่าวันนี้ผมจะมีสองคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ที่หนึ่งก็คือการทำแอนิเมชัน คอนเทนต์ที่สองก็คือการนั่งเล่าเรื่องแบบนี้แหละ ปิดหน้าด้วย แบบผมแบบรู้สึกชอบแต่ผมจะทำคลิปเล่าเรื่องนั่งแบบนี้ นานๆทีจะทำนะครับ สัปดาห์ละครั้ง แต่ผมจะไม่ทำคลิปเล่นเกมนะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันใหม่ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอเค ผมรอได้นะคะ จริงๆ ผมก็ไม่ได้เลิกทำคลิปเล่นเกมซะทีเดียว แต่ผมอาจจะ collab กับคนอื่น หรือผมจะทำบ้างประมาณ น่าจะแบบเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมจะทำเท่าสัปดาห์ละครั้งพอเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่เลิกทำคลิปเล่นเกมจริงบอกสำหรับใครที่อยากให้ผม ทำคลิปเล่นเกมเนี่ย ผมก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะคุณได้คะแนนมาเต็มๆแต่ ก็ไม่เป็นไรครับ เสียงรบกวน เกินช่างมาเถอะครับ เสียงอย่าไปสนใจเสียงรบกวนนั้น